สวัสดีค่ะแม่นุ้ย
เดี๋ยวหนูบ่ทันได้ทายแม่
เอาสวัสดีค่ะอีหลาตื่นแล้วบ่ลูก
สวัสดีจ้าตื่นแล้วจ้า
เออตื่นแล้ว อันแม่ติ๋มพามาอาบน้ำในห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำก็อยู่ใกล้กับรถบ้านล่ะ เพราะว่ามื้อมื้อเช้านี่
สวัสดีค่ะพี่น้องพอกับเมนูทางช่องยายแหลมลำเพลิน
บ่ได้อาบน้ำ
Official มาแล้วพี่น้องมาแล้ว สวัสดีจ้าอีหลา
สวัสดีจ้า
ตื่นโดนหรอบ่ลูก
เพิ่งตื่นจ้าเพราะจะไปอาบน้ำมาบางหัน
โอ้ตื่นจะไปอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำสระผมพร้อมพู้นแหล้วสระผมพร้อม
แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ นี่แม่ติ๋มผู้ดูแลเพิ่นดูแลลูกเต่าดีค่ะแม่ติ๋ม
สวัสดีค่ะ อันนี้แม่นมแม่นม เออ
กินข้าวไปแล้วลูก
บ้านกินจ้า
เพิ่นสิย่างไปกินข้าวกับยายเวอร์เพิ่นเดี๋ยวแม่ก็เลยว่าอั่นอัน เอฟ ซี เพิ่นถามหาเพิ่นก็ถ่าคลิปเนาะเพิ่นติดคลิปตอนเนี้ย
จ้ะ แม่น
อืมติดปานซีรีส์หนังพุ่นเด้แม่
<laughs> น้องกำลังมาแห้งคักอีหลามาแห้งคักเลย
แม่นุ้ย มาแรงมาก ตอนนี้ติด
ดีใจน้ำอีหลา
เด็กมาว่าติดสี่มาแรงเอาตอนนี้สิติดเท่าใดบุป้าไหนท่านท่านไหนฮู้แม่ติ๋มตื่นแล้วพาลูกพาเต้าตื่นก็เลยมื้อมื้อเช้านี่บ่ได้อาบน้ำก็เลยพาลูกไปสระผมสระอย่างนี้ห้องน้ำว้ายห้องน้ำกว้างกว้างอันนี้อันนี้ซื้อข้าวให้ลูกเอาลูกเอาสิไปกินข้าวกับยายเบื่อพุ่นนะหิวบ่ล่ะลูก
จ้า ยังจ้า
ไปนำไปทายพุ่นไปแม่นุ่ยไป
ปะ
ไปไปหายายเบื่อ
พ่อการใช้ไปไสแม่
เออเดี๋ยวค่อยย่างไปหาเราเราอยู่ศาลาเด้
เดี๋ยวเราไปหาอันยายเวอร์ไปกินข้าวนำยายเวอร์พี่น้อง
อืมพุ่น
ตามคำเรียกร้องล่ะพี่น้องแม่นุ้ยไปถ่ายน้องอุ้งอิงแหน่ช่องแม่นุ้ยบ่ทันมีน้ำเขาอยู่เพิ่นว่าไปย่างลูก
อืม ไปย่างพี่พี่ยายเบื่ออยู่พี่ลูกยายเบื่ออยู่พี่
ไปแม่ติ๋มไป มื้อนี้พี่น้องทางบึงกาฬ
โอ้สนามก็กว้างโอโถงมีแม่ยายเบื่ออยู่พี่ไหมน้ำหาประกันใช่ติฮะกินแล้วบ้างแล้ว กินไม่อร่อยฮะอยากอยู่ได้ไหมโดมสิไปกินบ่ล่ะ
มาหาพ่อการใช้พ่อการ
ไปหันย่างย่างไปหาพ่อการสัญย่างเราอยู่ศาลาใดบุนี่เพิ่นนำหาพ่อการเพิ่น
ครับ
ไปย่างย่างย่างไปทางพี่
ท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านครับขณะนี้นะครับ เวลาแห่พระเวทของเรานะครับ ก็
เพิ่นจะไปนำหาพ่อการเพิ่น
พร้อมนะครับเรียนเชิญพี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะครับ
มาแม่นุ้ย
เดินทาง
ถือกล้องมาพี่
เลยนะครับเดินทางไปเลยนะครับ
เพิ่นไปถามหาพ่อเพิ่น
ท่านที่จะมาร่วมแห่พระเวทในพระเวทเข้าเมืองวันนี้นะครับ
นำหาพ่อการเพิ่น
ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน
ศาลาใดบ่แม่นศาลานี่บ่
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณแม่สมร
มันศาลานี่บ่
ครับเป็นประกอบ
นี่ล่ะมั้งนี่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 
ครับให้มาพื้นที่ถวายว่า
นี่ย่างย่างลงไป
ร่วมรับบุญรับกุศลในการ
คิดว่า นี่มากกว่า
ครับ
นั่นนั่นรถแล้วจอดอยู่หั่น
ตาม
ถวาย
ชัดๆเลย
แม่นโพด
ตามแล้วก็ตาม
ครับ
ชัดๆเลย
แม่มีน้ำบ่
เออได้แม่ไปซื้อให้
ไปน้ำได้บ่
ฮะ
ไปน้ำแม่ได้บ่
อีหยังก่อน
ไปน้ำได้บ่จ้า
ไปไปซื้อน้ำ
แม่จ้ะ
บ่
ของเรานะครับท่านใดอยาก
ให้ให้เห็นพ่อการกันนั่นแล้วนอนอยู่หั่น
พระเวทหรือนะครับเป็นตะตุกแกเรื่องน้ำดื่มก็ได้
เฮาคือ
ตอนนี้การให้กำลังในมือพระเวท
ฮะ
แล้วก็ฝาก
แล้วนอน
ฝาก
แล้วนอน
ให้ นะครับ
เขาไปบ่ล่ะ ไปหันพาย่างไปซื้อน้ำไปหันไปย่าง ไปย่าง
ย่าก็ย่าง
เออย่างหนูก็ย่างไป ซุมนี้สิถือกล้องน้ำก้นไป
ไม่ได้ยินเสียงนะครับ
เพิ่นมาหาพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นนอนหลับพ่อพ่อพ่อนมนอนหลับ ย่างย่างย่างลูกย่างพุ่น
นะครับรถขบวนแห่
สิอ้อมไปทางใดล่ะ โอ้แม่ติ๋มกับปูปู ไปละไปละ
เราจะไม่ได้ผ่านรถขบวนแห่ นะครับ
ซื้อ ตื่นกันมากอะ <coughs> ฝากกันลูกค้าไปซื้อข้าวย่านเพิ่นหิว เทิงแม่ติ๋มก็หิวพร้อม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่ นำเบิ่งนำแยงเนาะ อันมื้อนี้ก็คลิปช้าจักหน่อยล่ะเพราะว่ามื้อคืนเป็นคลิปดองก็ถ่ายกวางไว้กวางไว้ ก็เลยอัพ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 ลงหั่นล่ะ คันสิขึ้นรถก็จัก ยามใดจังค่อยสิตื่นเนาะ ซั่วสิเฮ็ดธุระธุรังแล้ว ยามถ่ายยามหยังก็อยากให้มันสละสลวยอย่างน้อยบ่อยากอุยุอะหยะจังซี้นะ
แม่นม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายกร
นะครับก็ขอเรียนเชิญคุณแม่ดาวมนุษย์โลกตลอดจนผู้มีความสุขโอกาสให้ศึกษาพิเศษ นะครับพ่อแม่บิดาต่างๆให้ลูกของพี่น้องทุกคนนะครับเป็นการศึกษาให้กับตัวเอง เป็นที่ตลอด
ชื่อนะ
เป็นการ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
โอ้ยคือมีแต่ผู้งามๆเถอะพี่น้องป๊าดโธ่ ว่ามันปลาลูกคอกมาผู้งามเถอะ
ของคุณแม่ นะครับสมรเพชรประกอบนะครับคุณสุภาพรเพชรประกอบ
ซื้อ พาเพิ่นมาซื้อน้ำ
หนึ่งร้อยตารางวา นะครับแล้วก็มีทางนส ท่านประกอบท่านสอบนะครับเพชรประกอบอีกนะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาสาธุ
อ่ะ
สาธุ ให้ได้บุญได้กุศลสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
เออฮะ
ครับพ่อสุภาศรีเสียอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาขอโมทนาสาธุ
เสียวหยังลูก เอาน้ำ อย่าว่าได้กินโคก
สาธุ
กินน้ำส้ม
นะครับ
มีน้ำส้มบ่ค่ะ
ขอให้ได้บุญได้กุศลสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เอาน้ำส้มให้นะจ้า
ขออนุโมทนาสาธุตาม นะครับขอไปฟังทุกคน นางรำนะครับอยู่จุดไหนก็นางรำไม่เห็นที่ใครมาประสานเลย
อันกล้องเห็นยังก็ยกมือไหว้เลย
เขาคงจะรู้หน้าที่แหละนะครับผมว่า
น้ำส้มด้วยค่ะ
นะครับเขาคงจะรู้หน้าที่ของตัวเอง
แม่แล้วกำลังหา
ประกาศมันก็ดังออกแค่นี้ที่มันก็ดังออกข้างนอก
จ้ะ เนาะแบบนี้น้ำส้มมันคือโคไว้คักแท้เนาะ
เป็นไงเดี๋ยวเอาขอไม่ไม่ประกาศไปแล้วมัน
หลานพุ่นละ
ดังหมดอยู่บนประกาศ
ฮะ
ตามผู้นาสิประกาศให้เรา
โอ้ยให้แม่ติดตามเพิ่นนำแม่ให้แม่
ถ้านางรำนี่จะไปละนี่
ได้น้ำเพิ่นแน่
เอาอย่างอื่นได้ไหมคะ
นางรำใส่เสื้อสีขาวๆนี่เดินกัน
มีน้ำอยู่จ้ะ
พี่โคมีอันนี่น่ะ
จากคุณแม่สีผาพองทอง
แม่ติมเอาหยัง
นางรำตัวประโยชน์เข้าเมืองไปแล้วไปเด้อลูกหลานเด้อ
เออเอา แม่เอาน้ำเปล่า
หลังจากพิงปอนก็มาหลายฟ้าลาเดือน
น้ำเปล่าอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออเอา
เอาใส่
หลายฟ้าลา
เอาสั้นนั่นละ
ถุงไหมใส่ถุงไหมเอ่ย
ปี ออกไป คณะสอยดาว ไปบ่
มาเอากล้องเขามาพี่ไม่ถือให้
ไปก็เป็นบางส่วนแล้วจะไปหมดเด้อ
กี่ขวดคะน้ำเปล่า
มีผู้ใดไม่เห็นงานแพงได้
เอาขวดเดียวจ้ะสองขวดก็ได้
สองขวดก็ได้จ้ะ
ครับ ฮะ
สองขวดก็ได้
ครับขอบคุณหลายๆไปพี่น้องฟังไป น้องประโยชน์ของมาบานนี้พี่น้องเอ้ยปีนี้ฟ้าฝนจะดีหรือบ่ดี
แม่มีหลอดปะจ๊ะ
นี่จ้ะเลือกเลยค่ะเลือกสีเลยค่ะข้างในค่ะ
ครับคุณพ่อปริญญาศรีสุธรรมพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาคุณแม่แม่พงเพชร สมพงเพชรประกอบนะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาสาธุ
อาเดิน คุณเราไปหมอเก้าห้องคุณ
สาธุเด้ อ
พอการแล้วนอน
นะครับสันตัว ถ้าบอกคุณแม่เอ้ยอาจมีสงผลทานคำว่ามีบุญมีกุศลเนี่ยบ่ได้ทานอีหลีเด้
เนี่ยอันแม่นมกันถือเขาน้ำก้นอยู่นี่
มีแต่เฉพาะมือวันพระวันศีลเท่านั้น
ป้อนเขาพร้อม
แต่ว่าวันแต่ละศีลแต่ละค่ำพี่น้องมาทำบุญมาทานกัน
ป้อนเขาให้พร้อม ยังแต่บ้านในยำให้
หลาย นะครับที่ผมมานั่งปากนั่งเบาก็ถือว่าบุญบุญเรามี
ปิดคลิปก็ลูก
นี่เราเล่นอยู่วัด
อยู่ดอก นะครับได้รับใช้พ่อแม่พี่น้อง
อยู่บึงกาฬแล้ว
ที่ผมมีจิต
การต้องเป็นการ
พี่น้อง
ศรัทธา
การ
ละลูก
ที่ผมได้เป็นเจ้า
ค่ะ
เออ
ภาพ
อำเภอเมือง
ไม่รู้ว่าวัดหยัง
นะครับบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งวัดกันหลาย
เมือง ฝากพ่อแม่แม่ติดตามผลงาน
แล้วก็ฝากผลงานพร้อม
นะครับคุณแม่สมพงษ์เป็นประกอบพร้อมกับพวกหนึ่งร้อยบาทมาเป็นเจ้าภาพเปิดปีถวายวัด
สิออกเร็วๆนี้ค่ะ หอบฝันมาหลังฮ้าน
ขอให้
ออกวันที่เก้า
กุศลผลบุญนั้นสมความมุ่งมาปรารถนาได้แม่เด้
เวลาเก้านาฬิกาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็น
อ
แล้วก็ฝาก
กำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อ
ฝากช่องแม่นุ่ยน้ำพร้อมบอกเพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่นุ่ย
ครับพี่น้องครับตัวบอ นะครับ
ยายแหลมลำเพลิน
แม่นุ้ย
ขอเรียนพี่น้องมาด้านหน้าด้านทางของโอกาส
ยายแหลมยายแหลมลำเพลิน Official
ยายแหลมลำเพลิน Official
เด้อ พี่น้องบอกต้องไปอายไป
ค่ะขอบ
อ่ะปิดให้ผู้นี้
รอ อายเด้อ
ปิดให้อายแล้วน้ำเนี่ย
ใจให้น้องอิงค่ะ
นะครับ อ่าคณะประกาศเราจะไปอายพี่น้องอายไปเด้อผมวิ่งทางอายไปในดอกไม่บทแต่จะบอกว่านะครับพี่น้องเท่าไหร่
อ่ะปิดปิดกล้องนี้น้ำลูกนี่นี่ปิดกล้องนี้ โอ้บ่ปิดเพราะว่าเพราะว่าอันนี้ไลฟ์สดเนาะฝากเอาฝากผลงานนะลูก
ทุกบาททุก
ฝากผลงานเพลง
นะครับเราก็จะไปรับสะสมแม่มาประกอบ
กอดเขาอุ่นบ่โอ๊ย
หอบฝันมาหลังฮาน
พระปฏิโลก
หอบฝันมาหลังฮ้านโอ๊ยหนูก็เบลอ <laughs> หอบฝันมาหลังฮ้าน
โอ้นายพิทักษ์อุดมนะครับ ทำบุญพร้อมครอบครัวสุริตลอดยกอีก
จะปล่อยวันที่เก้าเวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า
ห้าสิบบาทห้าสิบตารางวาสาธุ สาธุ
มีแต่คนถามหา
นะให้ได้บุญได้กุศลเด้
เพิ่นบอกก็เตือนแม่พาไปอาบน้ำ
อ
แม่ว่าอาบแม่อาบให้
ที่เป็นคนใจขอให้ได้ที่เป็นคนรวยขอให้รวย
แม่แม่บ่ได้อาบให้แม่อาบให้แม่แล้วแต่ว่าหันนั่งเฝ้าลูก
ที่เป็นตามีก็ขอให้มี
ไปลูกไป
ขอให้มี
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟ
นะครับ
ซี น้ำพร้อมเด้อที่ อ่าเมตตาสงสารแม่นมกับ
ครับต่อมานะครับก็มีนางสาว
กับลูกเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ยุพินศรี
เบิ่งเอากันเบิ่งแย่งกันแม่ก็
ศรี
บ่มีหยังแม่ขอเป็นตัวแทนให้พ่อแม่พี่น้อง
ศรีประเสริฐ นะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวา
บอดมอบหมายให้แม่ดูแลแม่ก็
นายยุทธ
ดูแล ทำแทนทุกอย่าง
วรายุทธ
ทำแทนพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ศรีสุธรรมหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวา
ซีที่ว่า ฮักน้องเมตตาน้องเนาะ
ครับ
ให้แม่ติ๋มเป็นเป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นส่วนที่
นอสองบัวนะครับ ศรีสุธรรมหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวา
ดูแลเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้ออย่าลืมอย่าถิ่มอย่าปากันฮักกันแพงกันพี่น้อง
นางนัทนะครับชัยศักดานะครับ
ป๊าด ยอดคือขึ้นเร็วแท้พันกว่า
ลังกานะครับก็ขออภัยนะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวา
นั่นละ
และช่างตัดผมนะครับคุณอุดมนะครับ
เสียเสีย ครับ ปล่อยให้น้องพักผ่อนนะ
ไปลูกไป
ศรีประเสริฐ
ไปกินข้าวก่อน
ตกกี่ดอก
อันบ่ทันได้กินข้าวจักเที่ยคันได้กินข้าวเช้าอยู่
โอ้ช่างแสงนะครับโทษโทษนะครับเอ่อนะครับช่างอุดมนะครับดวงแสงพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทเออห้าสิบบาทห้าสิบตารางวา
พุ่น แฟนคลับเพิ่น เออผู้สาว
นะครับสาธุสาธุได้บุญเด้อ นะครับ
อายัง
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันทุกท่านทุกคน
อีหลาจองสาดไปลูก โอ้
เอาจอยที่นางเดียวเลย
เป่าดีๆเด้อ มาแม่ลามาทายบ่ไผสิทาย ไผสิ ทายบ่ <laughs>
นางนางนัทชัยรังกา สาธุสาธุ
เอามือมือแรงเนาะมือแรงค่อยงาม
บอก
จ้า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 ยังบ่งามยังบ่งาม
จากตลอดแต่ คนที่หนักในห้องดอจะมีที่ได้จากไม่ได้โผล่
เพื่อนครับ
นอกจากบริษัท
ก็สิรุ่นน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละพี่น้องอ่ะยังเร็วๆอีแม่ฮ้อนแดด
ครอบครัว ชัยรังกานะครับ
เดินเร็วๆเร็วๆลูก
พร้อมครอบครัวนะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวา
โอ้พ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีแม่สวัสดีทุกคนครับ
แบบ หนาเลยพี่น้อง
เดินตรงมาครับเดินตรงเข้ามาเลยยกมือเทหัวสามนั่งเก้าอี้อะไรแม่นั่งเก้าอี้อะไรนั่งเก้าอี้ยกมือหัวสามเด้อคนข้างคนขาเขาไหลดอกบัว
หัวฟูเลยแม่น่ะ
ยกมือหัวถวายนะครับของเป็นแรงใจจงจงออกรับวิชาสาธุสาธุ ข้ามาสู่สิ่งถวายวัดนี้ ขอให้ผู้ข้ามั่งมีสีสุขเป็นมหาเศรษฐีทุกภพทุกชาตินะครับที่นะครับฉะนั้น นะครับโอ้ผู้ข้าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดทางมหาเทพเจ้าเราเทวะ
กินข้าวไป เวทีก็แล้วเลยเด้อพี่น้องคุณโอ้
อะไร
ยเลิศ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 
พระเจ้าที่เจ้าทาง
ทีมงานนี่เป๊ะอยู่แล้ว
เจ้านะครับเราเทว่าทั้งหลายเด้อคุณพ่อสุขใจ ปัจไทย
สิย่างมาหาพ่อการล่ะเนี่ย
มาร่วม
น่านย่างมาแล้วแล้วนอนหลับ
ถวายวัดเป็นจำนวนยี่สิบบาท
แล้วนอนหลับ สิไปหาเราอยู่บ่
ยี่สิบตารางวาสาธุ
นี่ไปกวนเวลานอนแล้วเด้ให้เรานอนก่อน
สาธุ
เดี๋ยว เดี๋ยวตื่นค่อยย่างมาหาเรา
สาธุ
แล้วครับ
อ่า ได้บุญพี่น้องเด็กเขา
มาหาละกลาง
บุญพลากุศลผลบุญผลลาที่หลังอาทิตย์สงผลทาน
บ่แม่นสินั่งในศาลาบ่แล้วแต่พี่แอร์สิจัดให้
อ่าที่ใกล้ๆพี่น้อ ขอเกียรติขออาศัยนะครับเทวบุตรนาเทวดาสันติแม่ธรณีนาหาหัวหนูบัวกัน องค์พระพุทธเจ้าอยู่ในของจักรวาลทุกสถานรับเน่าไฟไปกาว่านสันเอิญ ให้ไปเชิญเอาดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่เด้
อาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันพาลูกกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่
อ นะครับมาเป็นสักขีพยานในการจัดงานบุญมหาศาล
ขอบคุณค่ะ
นะครับงานบุญ